ก็สวัสดีนะครับ ก็วันนี้ เดี๋ยวที่สวนนะครับ เดี๋ยวจะพามาอัปเดตนะครับ ในส่วนของ ลิ้นจี่นะครับที่ เราได้ปลูกไว้นะครับ ซึ่งนะครับผ่านมาประมาณ 12-13 สัปดาห์นะครับ ลูกเขาก็เริ่ม เข้าสีแล้วนะครับ ซึ่งที่จริงนะครับ ก็สามารถเก็บได้นะครับ แต่ว่า เรายังไม่เก็บเขาเพราะว่าเขาเนื้อเขายังไม่เต่งดีนะครับ ต้องรออีกสักประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะครับ เราถึงจะเริ่มเก็บนะครับ ก็อาจจะไม่ถึงอาทิตย์ดี อาจจะช่วงสักประมาณวันที่ 18-19 นะครับ หลังสงกรานต์นี่แหละนะครับ เราถึงจะเริ่มเก็บนะครับ ก็ ดูนะครับความดกของลิ้นจี่ที่สวนนะครับ แล้วก็ขนาดของไซส์ลูกนะครับ ถึงแม้ว่านะครับเขาจะดกนะครับ เขาก็สามารถที่จะลูกใหญ่ได้นะครับเขาก็สามารถที่จะลูกใหญ่ได้โดยเราต้อง ให้ความสำคัญกับเรื่องปุ๋ยของเขา นะครับ ซึ่งนะครับ ก็ หลังจากนี้ไปนะครับ เราจะใส่ปุ๋ยนะครับ สูตรที่เป็น สูตรสะสมนะครับ สูตรสะสมให้เขาสร้างเนื้อ นะครับ ก็จะเป็นสูตร 0050 นะครับ หรือ 0060 นะครับ ที่เป็นทางดินนะครับ ซึ่งหลังจากนี้นะครับเราใส่ไปรอบนี้นะครับ แล้วก็ก่อนเก็บนะครับ ประมาณ 2-3 วันนะครับ เราก็จะงดน้ำนะครับ เพื่อให้รสชาติเขา เข้มข้นยิ่งขึ้นนะครับ ก็ ดูครับลักษณะของลูกนะครับ ที่สวนนะครับ อันนี้เป็น ดกเป็นพวงอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับลองดูมุมกว้างๆนะครับ ลองดูมุมกว้างๆก็จะย้อยอยู่อย่างนี้เลยนะครับเนี่ย นะครับ พวกที่เขาไม่ค่อยโดนแดดนะครับเขาก็จะ ยังไม่ขึ้นสีนะครับ ยังไม่ขึ้นสีเท่าไหร่ นะครับ ดูความดกของเขานะครับถ้าอย่างนี้คือลูกยังเล็กอยู่นะครับ ก็คือลูกเขาจะไม่ค่อยโตเท่าต้นที่ยังไม่ดกนะครับ แต่ส่วนข้างบนเรานะครับมันจะค่อนข้างดกนิดนึง นะครับเขาจะเป็นพวงนะครับ พวงลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นะครับ เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นไหม ที่นี่จะมีหลายรุ่นนะครับ จะมีรุ่นที่เริ่มแต้มแดงบ้างแล้วก็มี นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะรุ่นเล็กลงมาหน่อยนะครับเนี่ยครับ สังเกตว่าถ้าลูกเขาดกนะครับ ลูกเขาจะไม่ค่อย ใหญ่เท่าไหร่ นะครับ จะสู้พวกที่ยังไม่ค่อยดกมากไม่ได้นะครับมาดูฝั่งนี้ นี่ครับ นี่ครับ คือถ้าโซนไหนนะครับที่เขาโดนแดดนะครับเนี่ยถ้าเรามองเห็นนะครับโซนไหนที่เขาโดนแดดนะครับเขาจะ เริ่มขึ้นสี นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกไซส์หนึ่งนะครับที่ทางสวนเรา พยายามนะครับที่จะปรับปรุงว่าถ้ามันออกดกมานะครับเราจะ มีวิธีแก้ไขยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นไหม ก็จะมีหลายรุ่นนะครับจะมีได้เก็บไปเรื่อยๆจะไม่ได้เก็บในรุ่นเดียวกันนะครับ อย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็ ถ้าต้นไหนดกนะครับเขาก็จะ ไซส์ประมาณนี้เลยมาดูฝั่งที่ มันลูกใหญ่นิดนึง เนี่ยครับ ถ้าลูกเขาไม่ค่อยดกนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย พวงละประมาณ 7-8 ลูก นะครับเนี่ยลูกเขาจะไซส์ประมาณนี้เลยนะครับแต่ว่าไซส์เขาจะใหญ่ขึ้นอีก นะครับไซส์เขาจะใหญ่ขึ้นอีกกว่านี้ นะครับ เนี่ยครับดูความดกนะครับ
อันนี้เห็นมีลูกแตกด้วยมันเป็นเพราะอะไรคะเนี่ย
ที่ลูกแตกนะครับเดี๋ยวจะหาให้ดูเนี่ย ปึ๊บ เนี่ย คือลักษณะของลูกแตกนะครับ ก็คือลักษณะของเนื้อเขานะครับ เขาจะเจริญเร็วกว่าเปลือก นะครับเขาจะเจริญเร็วกว่าเปลือกทำให้ เปลือกนะครับ ปริออกนะครับก็คือเนื้อมันดันออกมานะครับเพราะว่า หนึ่งเลยคือเนื้อเจริญเร็วกว่าเปลือกสองมันจะมีพวกรอยแมลงหรือว่าเปลือกไม่เจริญ นะครับอาจจะเนื่องจาก มีแมลงมาเจาะนะครับ ก็จะทำให้เปลือกไม่เจริญพอเปลือกไม่เจริญแต่เนื้อมันเจริญมันก็ปริออกได้นะครับกับอีกอย่างที่มันแตกเองโดยที่ไม่ได้มีแมลงมาเจาะเดี๋ยวจะลองหาให้ดูนะครับอันนี้เกิดจากที่เขาขาดนะครับ แร่ธาตุที่มาสร้างเปลือกเขานะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่า เขาออกเยอะนะครับออกดกประมาณนี้นะครับ แร่ธาตุที่มาเลี้ยงเขานะครับดูกิ่งที่เขาต้องดึงแร่ธาตุขึ้นมานะครับ เขาจะดึงแร่ธาตุขึ้นมาไม่ทันนะครับแล้วจะทำให้ เขาเรียก แร่ธาตุที่มาสร้างเปลือกนะครับมันไม่เพียงพอต่อลูกขนาดเยอะขนาดนี้นะครับที่สวนก็ใช้วิธีการพ่นนะครับพ่นแคลเซียมโบรอนเพิ่มนะครับ อันนี้ก็มีแตกบ้างนะครับแต่ก็ยังถือว่าเมื่อเทียบกับความดกแล้วก็ยัง โอเคอยู่นะครับไปดูฝั่งนี้ไหม เนี่ยครับ อันนี้จะเป็น รุ่นนะครับที่จะได้เก็บก่อนนะครับก็จะเริ่มมีนะครับเริ่มมีสีแดงแต้มขึ้นมาแล้วก็พอเขาโตนะครับเขาจะเริ่มมีเขาเรียกยกไหล่ นะครับ เดี๋ยวจะหาลูกที่มันชัดๆให้ดูนิดนึง ที่มันเริ่มยกละ ตรงนี้ไม่มีไปดูต้นนนก็ได้ นะครับ เนี่ย เดี๋ยวมาดูนะครับว่าลูกที่เขาแตกเพราะแคลเซียมเขาไม่พอเป็นยังไงนะครับ นี่ครับสังเกตว่า เขาจะไม่มีรอย นะครับเขาจะไม่มีรอยอะไรกัดเลยนะครับ แต่เขาเนื้อเขาจะเจริญเร็วกว่า นะครับ การแตกนะครับจะเป็นในช่วงที่เขาเริ่มเปลี่ยนสีแบบนี้ นะครับเพราะว่าเนื้อเขาจะเจริญเร็วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเทสเนื้อกันนะครับขนาดว่ามันยังไม่พอเก็บนะครับต้องอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง นะครับอันนี้คือเนื้อยังไม่ถึง 50% นะครับ นี่ครับ ความร้อนของเขา แต่มีรสชาติแล้วนะครับ มีรสชาติแล้ว นะครับจะประมาณนี้ นะครับซึ่งถ้ามันเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บไปทำ ลิ้นจี่ลอยแก้วนะครับอันนี้ก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ ที่สวนนะครับจะ เริ่มเก็บนะครับสักประมาณวันที่18นะครับที่เราจะ เริ่มเก็บชุดแรกกันนะครับ ความดกของเขานะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้ไป นะครับ เนี่ยต้นที่เขาไม่ดกมากนะครับเขาจะเป็นลักษณะนี้ ลูกเขาจะค่อนข้างที่จะ โตนะครับโตดีกว่า นะครับ เนี่ย เราจะมองเห็นความต่างเลยนะครับความต่างของลูกนะครับไซส์ของลูก เราจะเห็นความต่างของลูกไซส์ของลูก เนี่ยถ้าดกมากนะครับแต่ต้นโดยรวมเขาก็ยังไอ้นี่อยู่ นะครับเขาก็ ยังสามารถที่จะโตได้เนี่ยครับลักษณะของการแตกของเขานะครับ ลองดูนะครับพอเขาเริ่มขยาย นะครับ เปลือกเขาจะขยายไม่ทัน นะครับแล้วเขาก็จะเริ่มแตกประมาณนี้พออีกหน่อยนะครับมันก็จะแตกเยอะกว่านี้นะครับเนี่ยเห็นไหม มันก็จะปีออกอย่างนี้เลยนะครับถ้ามันขยายไม่ทันแล้วก็จะเป็นเหมือนเมื่อกี้เลย นะครับฉะนั้นนะครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับผมต้อง เพิ่มนะครับแคลเซียมบอรอนอีกสักรอบนึงนะครับก่อนที่เราจะเก็บนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยในส่วนของเพิ่มความหวานนะครับ ไปดูต้นที่เล็กๆไหมนี่มีต้นเล็กอยู่ ครับ เอาฝั่งนี้ก็ได้ นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น อื่นนะครับรุ่นที่รองลงมานะครับเนี่ยดูความดกของเขานะครับ เนี่ยสังเกตดูขนาดไซส์ก็รู้ครับว่า ถ้าต้นที่ดก นะครับ ถ้าต้นที่ดกกับต้นที่ไม่ดกนะครับไซส์ลูกเขาจะเป็นยังไง นะครับ แต่เขาก็จะโตกว่านี้นะครับแต่ว่าก็จะยังไม่สู้พวกที่ เขาไม่ได้ดกมากนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยถ้าพวงที่ไม่โดนแดดมันก็จะยังไม่แดงนะครับก็จะเป็นออกเขียวนิดนึง นะครับก็ ที่สวนนะครับก็จะมี หลายรุ่นนะครับอันนี้จะเป็นรุ่นเขียวไปดูรุ่นเขียวอีกรุ่นหนึ่งไป เนี่ย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นเขียวนะครับที่จะออกช้าช้าสุดนะครับน่าจะเลทกันอยู่ประมาณ10วันนะครับรุ่นนี้ นะครับน่าจะเลทอยู่ประมาณ10วันน่าจะได้กินหลายรุ่นนะครับ น่าจะได้กินหลายรุ่น ก็เดี๋ยว เราเก็บพวกที่เป็นรุ่นพี่เขาก่อนนะครับมาฟัง นะครับ ก็วันนี้จะพามาอัปเดตนะครับพามาอัปเดตว่า ความดกของเขาถึงไหนแล้วนะครับเนี่ยสังเกตว่าต้นนี้ก็ดกนะครับเมื่อกี้ผมหยิบต้นที่ไม่ค่อยดกมากนะครับมาเทียบให้ดูนะครับ เนี่ยถ้าเราบำรุงถึง นะครับลูกเขาก็ขนาดก็จะไซส์ประมาณกันเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งต้นนี้ ลองมองดูนะครับลองถ่ายภาพมุมกว้างให้ดูนะครับ เนี่ย ดูความดกของเขานะครับ ดูความดกของเขาคือเขาดกมากนะครับแต่เราก็ยังสามารถที่จะทำให้ลูกโตได้อยู่นะครับก็พอจะถึงช่วงเก็บนะครับเขาก็จะโตกว่านี้นะครับอีกนิดหน่อย นะครับแล้วก็ผิวเขาก็จะเริ่มเนียนขึ้นนะครับจะไม่เป็นปุ่ม นะครับ ก็ถ้าคนที่รีบนะครับก็สามารถกินได้นะครับเนี่ย ก็คือโดยปกติทั่วแม่ค้าทั่วไปนะครับก็จะเก็บประมาณนี้นะครับเพราะว่าเขาจะเก็บแก่จัดมากไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาจะเปลี่ยนสีค่อนข้างเร็วนะครับแต่รสชาติเขายังมีความเปรี้ยวเยอะนะครับ ดู นะครับดูเนื้อนะครับ ดูเนื้อ ขนาดของเนื้อเขาแต่ว่าพอเขาเริ่มได้อายุนะครับเขาก็จะสร้างเนื้อเร็วกว่านี้อีกนิดนึงเนี่ยครับ ลักษณะของเนื้อเขาเลยนะครับ ยังติดเปรี้ยวเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงนะครับที่สวนนะครับ จะเริ่มเก็บประมาณวันที่18นะครับก็อาจจะขายนะครับในแถวหมู่บ้าน นะครับถ้าทางไกลทางสวนเรา ไม่ค่อยอยากจะส่งเท่าไหร่นะครับถ้าปริมาณมันน้อยนะครับเพราะว่ามันจะเสียไปกับค่าส่งเยอะแต่ถ้าสั่งเป็นปริมาณเยอะนะครับเราสามารถส่งให้ได้อย่างเงี้ยเราก็จะส่งให้นะครับ โอเคครับยังไงก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับปีนี้นะครับ ก็คาดว่านะครับจะได้ก็เยอะกว่าปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วได้ประมาณ 400-500 โลนะครับปีนี้ก็น่าจะเพิ่มขึ้นประมาณ 700-800 นะครับเพราะว่าจำนวนต้นเขาเพิ่มขึ้นนะครับที่เขาติดผลนะครับโอเคครับก็ยังไงก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ